โอเคครับ ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 19,900 ท่านในไลน์นี้นะครับ เพิ่งรีวิวนะครับแต่ FC เข้ามารับชมเยอะมากๆต้องขอบคุณ FC และช่วยฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญดีๆนี้ ที่มีความเข้มขลังด้วยพระบารมีปกเกล้าของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับหรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญ5รอบ50พรรษานะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ50พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในหลวงรัชกาลที่9ในขณะที่ดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งพระยศในปัจจุบันก็คือ พระสมเด็จพระบรม ราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปนะครับ ของพระองค์ทรงฉลองพระองค์นะครับ ชุด สตรีไทยนะครับงดงามเข้มขลังและก็ประดับนะครับเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำพระองค์นะครับทรงแย้มพระสวนแล้วก็มีความสมนัตนะครับทรงผินพระพักตร์ออกมาที่ด้านหน้าของเหรียญและจารึกข้อความสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเห็นชัดเจนมากๆและเข้มขลังมากๆนะครับ ผมฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่องานพระเครื่องและเหรียญสำคัญนี้นะครับไปยัง FC ท่านอื่นและขอ FC ท่านจงมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะครับด้วยพระบารมีปกเกล้าผมเชื่อว่าพระองค์ท่านจะทรงเป็นห่วงพสกนิกรชาวไทยทุกๆคนนะครับและเหรียญนี้เป็นเหรียญที่งดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมีมากๆและขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับท่านใดยังไม่ Subscribe ผมฝากให้ Subscribe ด้วยท่านใด นะครับ Subscribe แล้วก็ฝากช่วยแชร์ต่อไปเยอะๆแชร์ต่อไปมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆช่องของเราได้รับความนิยมมากขึ้นมี FC Subscribe ตอนนี้ 19,900 ท่านแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเป็น 20,000 ท่านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆและก็ตอนนี้ช่องของเรามีผู้รับชมมากยิ่งขึ้นนะครับถึง 3,040,000 กว่าวิวนะครับในช่องของเรานะครับขอบคุณมากๆและช่วยกันแชร์ต่อนะครับ ในไลฟ์นี้ผมจะรีวิวและทยอยรีวิวให้มากยิ่งขึ้นผมเรียน FC แล้วนะครับว่าจะทำให้มากขึ้น และทำให้งานพระเครื่องนะครับได้รับ ความนิยมมากยิ่งขึ้นงานเหรียญสำคัญได้รับความนิยมมากขึ้นขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้แชร์ต่อด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมตรงขอบเหรียญด้านหลังเป็นลำดับต่อไปและขอบคุณ FC มากที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญนิกเกิลนะครับถ้าผมพูดผิดหรือให้ข้อมูลเหรียญผิดประการใด พูดผิดประการใดในการรีวิวต้องขออภัยด้วยเพราะผมรีวิวตามสภาพที่เห็นนะครับและ เหรียญนี้เข้มขลังขนาดไหน FC ก็คงจะผมไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะว่า เหรียญนั้นให้คำตอบ FC อยู่แล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอ้โห FC เข้ามารับชมเยอะมากๆในไลฟ์นี้นะครับเยอะมากๆเลยผมเรียนว่าเยอะมากๆเลยเพราะว่าเห็นเหรียญที่เข้มขลังแล้ว ไม่ต้องอธิบายรายละเอียดก็รู้ว่าเข้มขลังชัดเจนมากๆในรายละเอียดนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมตรงขอบและก็ด้านหลังเหรียญและเชื่อมั่นว่าพระบารมีปกเกล้าของพระองค์ท่านนั้นจะคุ้มครองป้องกัน FC ผมให้แคล้วคลาดปลอดภัยและก็ได้รับสิ่งดีๆนะครับด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านที่ยังคงแผ่ไพศาลนะครับ ทั่วผืนแผ่นปฐพีของไทยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ชมตรงขอบเหรียญนะครับ ว่าเหรียญนี้ขอบเหรียญเป็นเช่นไรนะครับขอบเหรียญมีฟันเฟืองถี่และสวยงามมากๆนะครับ พอพลิกไปด้านหลังนั้นเป็นโฟกัสสำคัญอีกหนึ่งจุด ผมไม่ได้ล้างขัดทำความสะอาดเหรียญแต่อย่างใดนะครับ เพราะเป็นเหรียญเดิมๆอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น ผมจะชอบนำเหรียญออกมา ลูบคลำและพิจารณาอยู่เป็นประจำนะครับ ด้านหลังประทับตราประจำพระองค์สกนะครับ ด้านบนมี พระเศวตฉัตรอยู่ด้านบนนะครับเป็นฉัตร7ชั้นเครื่องสูงประจำพระองค์นะครับ เป็นเครื่องสูงประจำพระองค์นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระยศในขณะนั้นปัจจุบันนี้พระองค์ทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ และจารึกข้อความมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ50พรรษานะครับ10 บาท 12 สิงหาคม 2535 ประเทศไทยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ นิกเกิลที่งดงามและเข้มขลังมากๆนะครับด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อ การพระเครื่องและเหรียญสำคัญคันนี้ไปยัง FC ท่านอื่น ผมขอขยายตราประจำพระองค์ นะครับในขณะที่ดำรงพระยศในขณะนั้นนะครับให้ FC ได้รับชมนะครับสกนะครับด้านบนมีเศวตฉัตรเครื่องสูงประจำพระองค์อยู่ด้านบนนะครับ ตัวอักษรพระนามย่อสกนะครับ และเหรียญจะมีรอยแตกลานเป็นริ้วๆนะครับ FC เห็นแสดงถึงความเก่าแก่ของเนื้อ นิกเกิลที่ใช้ในการจัดสร้างเนื้อโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับมี ความเก่าแก่มากพอสมควรนะครับแล้วก็มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมผมฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ยิ่งเห็นพระบารมียิ่งดูเข้มขลังมากขึ้น มากๆนะครับ นี่คือพระบารมีปกเกล้าของ นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะได้มีการ stream ไลฟ์นี้ให้เป็นวิดีโอในช่องของเรานะครับและขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมทุกท่านนะครับในช่องของเรานะครับ ขออนุญาต stream ไลฟ์นี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในเวลานี้นะครับ